ทุกๆคนเนี่ยน่าจะเคยเจอการประชุมที่เรารู้สึกว่าประชุมไปแล้วก็สูญเปล่าไม่ค่อยได้อะไรใช่ไหมคะ หรือว่าประชุมไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่ออกมาเป็นอย่างที่เราคาดหวัง อยากจะให้คนในห้องประชุมเนี่ยแสดงความเห็นกันเยอะๆ แต่ทุกคนก็เงียบใส่กันหมดเลย หรือท้ายที่สุดแล้วพอประชุมเสร็จเนี่ยก็ไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะต้นก็เลยจะมีเทคนิคเพิ่มประสิทธิภาพการประชุมจากคนระดับผู้บริหารมาฝากทุกคนกันค่ะ กฎหลักในการสร้างการประชุมที่ดีนะคะ เขาบอกว่าจะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือต้องมี agenda การประชุมที่ชัดเจน agenda เนี่ยจะเปรียบเสมือนเข็มทิศของการประชุมเลยก็ว่าได้นะคะ ที่จะกำหนดให้เราเนี่ยโฟกัสได้ว่าการประชุมนั้นๆเนี่ยจะเป็นการประชุมในเรื่องอะไรนะคะ แล้วท้ายที่สุดของการประชุมเนี่ยผลลัพธ์ที่เราอยากได้เนี่ยคืออะไรนั่นเองค่ะถ้าผู้นำการประชุมนะคะชัดเจนใน agenda ตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะสามารถดึงผู้เข้าร่วมประชุมนะคะให้เข้าไปสู่ประเด็นที่อยากจะพูดคุยเนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจะเป็นการที่เราเนี่ยจด agenda ต่างๆไว้บนไว้บอร์ดนะคะหรือว่าในจุดที่ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยจะสามารถมองเห็นไปได้ด้วยกันนะคะเพื่อที่ทุกคนในที่ประชุมรวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็จะได้โฟกัสกับ agenda การประชุมนั้นๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะอย่างเช่นผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าคุณแอนเนตคาทิโนนะคะที่เป็น ซี อี โอ ของ Qualcare Alliance Network เนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า Agenda เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขามากๆ ถ้าการประชุมไหนไม่มี Agenda ที่ชัดเจนเขาจะไม่เข้าประชุมเลยนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าการประชุมเนี่ยก็จะต้องโฟกัสไปที่ Agenda นะคะถ้าเกิดไปคุยกันไร้สาระเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าประชุมนั้นเลยเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นการเสียเวลาในการทำงานนั่นเองค่ะกฎข้อที่สองนะคะก็คือให้เราเนี่ยเริ่มประชุมให้ตรงเวลาแล้วก็เลิกให้ตรงเวลาด้วยค่ะไม่มีอะไรจะน่าเหนื่อยใจไปกว่าการที่เราเริ่มประชุมช้าเพราะต้องรอคนมาสายอีกแล้วนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่มาสายคนนั้นเนี่ยเป็นคนระดับหัวหน้าหรือระดับผู้บริหารที่เราจะต้องรอเขาเพื่อเริ่มการประชุมนั่นเองค่ะทำให้ ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเขาจะพยายามจัดการตารางเวลาตารางงานต่างๆนะคะเพื่อให้สามารถเข้าประชุมได้ทันเวลานั่นเองค่ะโดย ซี อี โอ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยให้ความเห็นว่าเวลาของทุกคนเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในองค์กรได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบขององค์กรเนี่ยเสียไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะกฎข้อที่สามนะคะข้อสุดท้ายก็คือให้เราจบการประชุมด้วยแผนการทำงานค่ะทุกครั้งที่จบการประชุมนะคะเราควรจะพูดถึงแผนการทำงาน next step ถัดไปค่ะว่าใครเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะคะ deadline ของงานชิ้นนี้คือเมื่อไหร่เพราะเกิดเราไม่วางสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ชัดเจนนะคะการประชุมครั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะสูญเปล่าได้นั่นเองค่ะมี trick ที่ ซี อี โอ บางคนนะคะได้ใช้หลังจบการประชุมค่ะจะเป็นการถามประโยคสั้นๆนะคะว่า who's got the ball ค่ะหรือว่าบอลอยู่ที่ใครค่ะในเกมกีฬานะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยถือบอลหรือว่าเป็นคนที่ได้รับบอลลูกนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่ รับผิดชอบ action หลังจากนั้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นการถามแบบนี้หลังจบการประชุมนะคะ จะเป็นการกระตุ้นให้คนรับผิดชอบงานนั้นเนี่ยตื่นตัวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเจ้าของกับเนื้องานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เขารู้สึกว่าต้องตั้งใจแล้วก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้การประชุมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครไปลองใช้กันแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ และในคลิปหน้านะคะ What's Trending จะมีอะไรมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด See First ไว้ที่เพจ Facebook ของ Future Trend ด้วยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ